ความรักนั้นสำคัญไฉนความรักนั้นสำคัญไฉนความรักความโรแมนติกและกามารมณ์เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จสูงสุดได้ อารมณ์ทั้งสามนี้จะช่วยยกอัจฉริยภาพของคุณให้สูงขึ้น ใครก็ตามที่ตกอยู่ในห้วงความรักแท้จะตระหนักรู้ว่ามัน เป็นหนทางอันยาวไกลความรักนั้นจะมีอิทธิพลต่อเรายาวนาน เพราะความรักเป็นจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติของมนุษย์ ผู้ที่ไม่สามารถใช้ความรักกระตุ้นตัวเองให้ก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้ ผู้นั้นค่อนข้างสิ้นหวังและเหมือนคนที่ตายไปแล้ว ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองโชคไม่ดีเพราะเคยมีรักแล้วกลับสูญเสียมันไป คุณอาจเข้าใจผิดเนื่องจากคนที่มีความรักใน หัวใจจะไม่สูญเสียความรักไป ตลอด ความรักนั้นไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงง่ายมันพอใจจะมามันก็มาและอาจไปจากเราง่ายๆโดยไม่บอกกล่าว ล่วงหน้าเมื่อใดมีความรักจงเปิดใจรับและมีความสุขไปกับมันแต่เมื่อมันจากไปก็อย่าอะไร อาวรณ์เศร้าเสียใจไปก็ไม่ได้ช่วยให้รักกลับคืนมาจงขับไล่ความคิดว่าความรักจะย้อนกลับมาความรักอาจไปไปมามาในหัวใจของเรานับครั้งไม่ถ้วนแต่จะ ไม่มีประสบการณ์รักที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันมีเพียงรักเดียวเท่านั้นที่ประทับลึกเข้าไปในหัวใจของเราประสบการณ์แห่งรักมีประโยชน์สำหรับทุกคนเว้นเสียแต่คนที่เคียดแค้นและเห็นแก่ตัวเมื่อต้องสูญเสียความรักไป ความทรงจำเกี่ยวกับความรักสามารถยกระดับจิตใจของเราได้การย้อนเวลากลับไปในอดีตจะ ฉาบทางจิตใจของเราด้วยความรักที่ แสนงดงามช่วยลดความกังวลทำให้เราหลุดพ้นไปจากความขื่นขมในชีวิตจริงนอกจากนี้การเข้าไปสู่โลกของจินตนาการแห่งความรักช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นจิตใต้ สำนึกของคุณอาจช่วยให้ไอเดียดีๆ และช่วยวางแผนงานที่อาจเปลี่ยนสถานะทางการเงินและจิตวิญญาณของคุณไปโดยสิ้นเชิง จะไม่มีคำว่าท้อแท้สิ้นหวังสำหรับความรักถ้าทุกคนเข้าใจความแตกต่างระหว่างอารมณ์รักและความรู้สึกทางเพศความรักเป็นอารมณ์ที่มีลักษณะหลากหลายแต่ที่รุนแรงมากที่สุดคืออารมณ์รักที่ผสมไปด้วยความรู้สึกทางเพศ การแต่งงานซึ่งความรักไม่ลงตัวกับเรื่องเพศจะทำให้คู่รักไม่มีความสุขถ้ามี แต่ ความรักหรือความรู้สึกทางเพศเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเราอาจไม่มีความสุขความรักเป็นเรื่องของจิตวิญญาณส่วนความรู้สึกทางเพศเป็นเรื่องของเสรีระหว่างกายการที่ พลังแห่งจิตวิญญาณเข้าสู่จิตใจของเราไม่ทำให้เกิดโทษใดๆเว้นแต่ว่ามันจะเจือปนด้วยความอิจฉาริษยาอารมณ์ทำลายล้างจะทำลายความยุติธรรมในจิตใจเราเปรียบเหมือนนักเคมีที่สามารถทำงานกับสารเคมีได้โดยไม่เกิดอันตรายกับตัวเองและสามารถผสมสารเคมีซึ่งเป็น พิษ ถึงตายได้ในทำนองเดียว กับการผสมกามอารมณ์เข้ากับความอิจฉาริษยาอาจทำให้เกิดผลรุนแรงขึ้น รุนแรงถึงชีวิตได้ความรักเป็นอารมณ์ที่ให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยสร้างสมดุลมีเหตุผลทำให้คนเราพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวจึงไม่เป็นที่น่าสงสัยเลยว่าความรักได้ให้ประสบการณ์อันยิ่งใหญ่แก่ชีวิตเรามันยังทำให้คุณสามารถติดต่อสื่อสารกับ อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลได้เมื่อความรักนำหน้าอารมณ์มันจะนำทางให้คุณไปสู่พลังแห่งการสร้างสรรค์หนทางสู่อัจฉริยะประกอบไปด้วย การพัฒนาการควบคุมกามอารมณ์และความรักกล่าวโดยสรุปคือ พยายามกระตุ้นให้เกิดอารมณ์เชิงบวกขึ้นและป้องปรามอารมณ์เชิงลบจิตใจเป็นสิ่งที่ถูกสรรสร้างจากความเคยชินมันเจริญงอกงามได้จากความคิดหลักที่หล่อเลี้ยงมันอำนาจจิตของคุณอาจทำให้คุณกระตุ้นอารมณ์หนึ่งและ ป้องปรามอีกอารมณ์หนึ่งการใช้พลังอำนาจที่คุณมี ควบคุมจิตใจนั้นไม่ใช่เรื่องยากการควบคุมนั้นมาจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวคุณเคล็ดลับของการควบคุมก็คือความเข้าใจ กระบวนการการแปรสภาพเมื่ออารมณ์เชิงลบเกิดขึ้นในจิตใจเราสามารถแปรเปลี่ยนมันให้เป็น บวกได้ด้วย วิธีการเดียวกันกับที่เราใช้เปลี่ยนความคิดหนทางไปสู่อัจฉริยะก็คือการใช้อำนาจจิตใจเพื่อควบคุมตัวเอง ตัว นั้นเองเมื่ออารมณ์แห่งเสน่หาเสริมกับความรักและกามอุปสรรคที่ขวางกั้นระหว่างจิตใจกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล ก็จะหมดไปเมื่อนั้นอัจฉริยภาพในตัวเราก็จะเกิดขึ้น